บุรีรมย์สัปดาห์นี้มาฟรุ้งฟริ้งไปกับหนึ่งสาวสวยมากความสามารถ หนึ่งครูสอนดนตรีสุดน่ารัก กับอีกสองดูโอเซียน cover
And if you love, love me too, but
Music Clay Family ครอบครัวดนตรีน่ารักมุ้งมิ้ง
บ้างดีกว่าขอพูดนิดนึงนะคะงั้นต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกแอร์นะคะเรียก
ค่ะ
ครับครับ
แอร์เรียกแอร์
ที่จะพาให้เราเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงหวานต่างสไตล์ และมาสูดรักในอากาศให้สดชื่นเต็มปอดที่หนุ่มๆห้ามพลาด
รักในอากาศกอดฉันด้วยลมหายใจ รับรู้ถึงเธอได้ แม้เราห่างกัน
พร้อมเซอร์ไพรส์จากศิลปินที่คุณอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มาแต่งแต้มสีสันให้รักกลมกล่อมไปพร้อมๆกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ บ่ายสองโมงห้านาทีทาง Bright ที วี ช่อง ยี่สิบ
So far away.